หนึ่งเดือนมี สามสิบเอ็ด วันผักขมกินเมนูเส้นไปแล้ว สามสิบ วัน มันก็ไม่เกินจริงทุกคนเมนูเส้นเนี่ยมันอร่อยจริงๆนะคะ กินได้ทุกวันไม่เบื่อเลยมีน้องๆในหมู่บ้านเนี่ยเอาแมวมาให้ค่ะ บอกว่าเป็นแมวจร แต่เราไม่รับนะคะ เพราะว่าที่บ้านเนี่ยมีอยู่ห้าตัวแล้วเลี้ยงไม่ไหวแล้วค่ะ วันนี้ผักขมอยู่บ้านเฝ้าหลานตัวน้อยแล้วก็อยู่กับเด็กๆเจ็ดคนนะคะ นี่คืนนี้ก็คือขอให้พี่สาวเนี่ยเก็บหัวไชเท้ามาอีกแล้ว แต่ค่ำคืนนี้ไม่ได้เอามาผัดนะ จะเอามาทำเป็นก๋วยเตี๋ยว หัวไชเท้าเนี่ยเป็นอะไรที่นำมาทำเป็นน้ำซุปคือกลิ่นหอมอร่อยมากๆเลย ที่ปอกเปลือกไม่เจอทุกคนก็เลยต้องปอกแบบนี้
เลย
อือหือ ฟังจากเสียงหัวไชเท้าก็คือดูกรอบมากเลยค่ะ อันนี้เราต้มน้ำร้อนเอาไว้สักพักหนึ่งแล้วนะคะ ใส่หัวไชเท้าที่เตรียมเอาไว้เนี่ยลงไปต้มเลย เนื้อที่ใช้ทำน้ำซุปวันนี้ก็จะเป็นโครงไก่เหมือนเดิมนะคะ เป็นโครงไก่แบบสับเป็นชิ้นๆแล้วค่ะ ตอนแรกกะว่าจะเอาน้ำฝั่งนึงเนี่ยเอาไว้ลวกเส้นค่ะ แต่ดูๆไปแล้วน่าจะไม่ค่อยพอกินค่ะ ก็เลยทำน้ำซุปทั้งสองฝั่งไปเลย แบ่งๆเนื้อมาไว้ฝั่งนี้ด้วยค่ะ ก็จะได้น้ำซุปทั้งสองฝั่งแบบนี้เลยนะ เพิ่มน้ำลงไปอีกสักถ้วยนึง พิเศษคือวันนี้ใช้น้ำฟ้าไทยเป็นตัวน้ำข้นค่ะ ปกติเนี่ยเราจะใช้เป็นตัวน้ำใส จริงๆแล้วถ้าใส่น้ำฟ้าไทยแล้วไม่ต้องปรุงรสอะไรเพิ่มเยอะนะคะ แต่ของเราคือทำน้ำซุปเอาไว้เยอะมาก ก็เลยจะปรุงเพิ่มไปอีกนิดนึง ก็ไม่น่านิดแล้วแหละทุกคนใส่ซอสไปขนาดนั้น นี่ตัวน้ำซุปของเราก็ประมาณนี้เลยค่ะทุกคน วันนี้ดูน้ำซุปน่ากินมากๆเลยค่ะ ระหว่างที่เคี่ยวน้ำซุปเอาไว้เนี่ยก็มาหั่นผักชีต้นหอมเอาไว้ค่ะ เครื่องและผักต่างๆของเราเตรียมเสร็จเรียบร้อยแล้ว เครื่องและผักของเราวันนี้ก็จะมีเป็นถั่วงอก ผักบุ้งที่ปลูกเองนะคะ แล้วก็ลูกชิ้น อันนี้ก็คือผักขมเนี่ยกำลังเตรียมลวกถ้วยของเด็กๆนะคะ คืนนี้เด็กๆที่บ้านเนี่ยก็มีกันแบบแปดคนเลยค่ะเด็กๆเยอะมากกว่าจะผ่านไปแต่ละคืนแต่ละวันเนี่ยคือไม่ง่ายเลยค่ะ
ค่ะ ไม่เอาเนาะ
และนี่ก็คือถ้วยของผักขมเอง ใส่ลงไปเยอะๆแบบจุกๆเลย โอ้ยน่ากินสุดๆไปเลยค่ะทุกคน รู้สึกว่ารอบนี้พอทำเป็นน้ำข้นเนี่ยก๋วยเตี๋ยวดูน่ากินมากเลยค่ะ
เมียว อืม อืมอร่อยมาก อืม อร่อยที่สุด อืม อร่อยมาก อืม อร่อยที่สุด